สวัสดีครับผม ผมธนภักดิ์กิติโรจนะปีชานะครับ หรือเรียกง่ายๆว่าทอมมี่นะครับ จากบริษัท AIA นะครับผม วันนี้ผมก็จะมานำเสนอแผนประกันสุขภาพ AIA Health Happy นะครับ เป็นแบบประกันเหมาจ่ายที่ดีที่สุดตอนนี้นะครับ คุ้มครองสุขภาพทุกโรครวมถึงโควิด และก็อุบัติเหตุด้วยนะครับ จุดเด่นของแบบประกัน AIA Health Happy นะครับ หนึ่ง คือไม่จำกัดวงเงินต่อการเข้าพักรักษาตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะครับ สอง เพิ่มความคุ้มครองค่าห้องสูงสุด สามร้อยหกสิบห้า วันนะครับ สาม คุ้มครองกรณีเป็นผู้ป่วยนอกนะครับสำหรับแผนเหมาจ่ายนี้จะมีเฉพาะแผน ยี่สิบห้า ล้านบาทนะครับ สี่ อายุรับประกันเริ่มต้นที่ หก ปีถึง เจ็ดสิบห้า ปี ต่ออายุได้ถึง แปดสิบสี่ ปี และคุ้มครองถึง แปดสิบห้า ปีนะครับ ห้า แบบประกันนี้มีส่วนลด Vitality สูงสุดได้ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ หก ผลประโยชน์ค่ารักษาพยาบาลเป็นแบบเหมาจ่ายทั้งหมดเลยนะครับ เจ็ด ผลประโยชน์คุ้มครองสูงสุด ยี่สิบห้า ล้านบาทต่อปีกรมธรรม์นะครับ และข้อ แปด กรณีตรวจเจอโรคร้ายแรง บริษัทจ่ายให้เป็น สอง เท่าของค่ารักษาทั้งหมดนะครับ แบบประกัน AIA Health Happy นะครับ จะมีทั้งหมด สี่ แผนด้วยกันนะครับ เริ่มต้นที่แผน หนึ่ง ล้าน แผน ห้า ล้าน แผน สิบห้า ล้าน และก็แผน ยี่สิบห้า ล้านนะครับ ซึ่งผมได้สรุปรายละเอียดทั้งหมดมาให้ลูกค้าดูตามสไลด์เลยนะครับผม ต้องขอขอบคุณคุณลูกค้าที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ ที่ให้ความไว้วางใจให้ผม ธนภักดิ์และบริษัท AIA ดูแลครอบครัวของคุณลูกค้าที่รักมากที่สุดนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่ต้องการซื้อแบบประกันนะครับ สามารถซื้อแบบประกันออนไลน์ได้ทั่วประเทศเลยนะครับผมสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจนะครับ สามารถโทรเข้ามาสอบถาม หรือส่งข้อความเข้ามาคุยกันก่อนได้เลยนะครับ ตามรายละเอียดเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ ที่โชว์บนสไลด์นะครับ และต้องขอขอบคุณคุณลูกค้าทุกๆท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง แบบประกัน AIA Health Happy นะครับ สอบถามรายละเอียดกันเข้ามาเยอะๆเลยนะครับ ยินดีให้บริการและดูแลลูกค้าทั่วประเทศครับผม